ก็เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวของทะเลหมอกแห่งนี้นะคะมะม่วงหวานมากค่ะ เดี๋ยวลองมาชิมกันดีกว่าว่า มันจะอร่อยเหมือนกับส่งกับที่เรารอไหมอะรอตั้งชั่วโมงนึงอะตัวเอง วันนี้เราจะไป เบตง จุดชมวิวนะคะแลนด์มาร์คแสนสวยของเรานะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นสะพานฮาราบาร่าค่ะ ก็คือเป็นสะพานที่มีวิวทิวทัศน์นะคะ แล้วก็มี หมอกจางๆและควันนะคะ แล้วก็แม่น้ำให้เราได้ชมความสวยงามนะคะ ถ้าทุกคนมาที่นี่นะคะ ก็อย่าลืมแวะมาเช็คอินกันที่นี่นะคะ เป็นแลนด์มาร์คที่สวยมากเลย ตรงนี้นะคะเป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะคะไอยเวงนะคะ ชื่อว่าสะพานแตมูซูค่ะ แล้วก็เป็นธรรมชาติอีกที่หนึ่งนะคะ ที่มีแอมแนะนำนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีแอมเที่ยวเพลินใจกินเพลินพุงกับมีแอมนะคะ เรามาที่อำเภอเบตงนะคะนะตอนนี้เราอยู่ที่จุดเช็คอินนะคะ โอเคเบตงแล้วค่ะ จากที่เรานะคะลงเครื่องที่สงขลานะคะ แล้วก็ไปนมัสการเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะคะ แล้วก็ ไปสะพานข้ามแม่น้ำไอเยเวงนะคะ แล้วเราก็ผ่านทิวทัศน์ของธรรมชาตินะคะนะวันนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเบตงแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ ตู้ไปรษณีย์อันนี้นะคะ เป็นตู้ไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ อยู่ที่อำเภอเบตงนะคะ จังหวัดยะลาของเรานี่เองค่ะ ถ้าใครมานะคะ ตรงนี้จะเป็นแลนด์มาร์คให้เราเข้ามาเช็คอินนะคะ อย่าลืมตามมีแอมมาเช็คอินนะคะ แล้วก็ย่านนี้นะคะ เราจะมีหอนาฬิกาสวยๆนะคะ ให้เราถ่ายรูปแล้วก็เก็บเป็นที่ระลึกกัน แล้วก็มีร้านอาหารตอนกลางคืน อร่อยๆเยอะแยะเลย เดี๋ยวตามไปชิมกันนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ที่อยู่ตรงหอนาฬิกานะคะ ของร้านพี่อะไรนะคะ พี่เจนาเหรอคะพี่เจนาข้าวเหนียวมะม่วง นี่เดี๋ยวเราจะมาชิมกันแบบดูใหญ่น่ากินมากเลยนี่ มะม่วงหวานมากค่ะ มะม่วงหวานเลยอ่ะตัวเองไม่มีแบบอมเปรี้ยวหรืออะไรเลย ข้าวเหนียวพี่เขาจะเป็นสีนี้นะ สีเขียว อันร้านนะคะ จะอยู่ตรงหอนาฬิกานะคะ ติดกับร้านหน้าหอติ่มซำนะคะ ขายตอนกลางคืนนะตัวเอง มาชิมกันได้นะคะ ถ้าใครแวะมาเบตงมาชิมร้านพี่เขากันนะคะ ค่ะแล้วเราก็ได้ข้าวเหนียวมะม่วงมาแล้วหนึ่งอย่างนะคะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่มาถึงเบตงนะต้องมาซื้อเลยก็คือโรตีค่ะ โรตีเจ้านี้นะ คนเยอะมากเลยอ่ะแอมไม่รู้จะต่อคิวได้ไหมเดี๋ยวให้ทีมงานไปต่อคิวให้แอมเนาะแต่ว่าเนี่ยดูแอมเราไปแอบดูเขากันนะคะให้เดี๋ยวแอมซื้อได้แล้วเดี๋ยวแอมจะมาชิมให้ดูนะคะ เราไปรอ โรตีไส้มะพร้าวแล้วก็โรตีกรอบเนาะแต่เนี้ยรอแบบเกือบชั่วโมงอะ่ะก็คือแบบคิวยาวมากเพราะเขาบอกว่าใครมาก็ต้องไปกินร้านเนี้ยอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามกับ ที่ทำการของอปพลเนาะ เนี่ยของเราอ่ะเราอยู่ตรงโรงแรมเมอร์ลิน ก่อนที่เราจริงๆแล้วอ่ะเรามาที่โรงแรมเนี้ยเราจะมากินไก่เบตงใช่ป่ะแต่เมื่อกี้เราไปรอคิวของโรตีแอมสั่งโรตีมะพร้าวเนาะเดี๋ยวลองมาชิมกันดีกว่าว่า มันจะอร่อยเหมือนกับส่งกับที่เรารอไหมอะรอตั้งชั่วโมงนึงอะตัวเอง ชอบเลยแหละ เพราะว่า เขาไม่ได้หวานจนเลี่ยนนะ ก็คือแบบหวานกำลังดีอะ กัดไปนะเจอแต่มะพร้าวอะ อร่อยอร่อย เราเที่ยวไปแล้วใช่ไหมคะ เที่ยวเพลินใจไปแล้ว ตอนนี้เราต้องกินเพลินพุงกับมีแอมค่ะ แล้วก็เมนูเด็ดเมนูแนะนำวันนี้นะคะ ก็คือ signature ของที่นี่เลยเบตงก็คือไก่เบตงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะว่าอร่อยไหม เพราะว่าเมื่อกี้แอมเดินผ่านหน้าร้านใช่ไหมคุณป้าบอกว่าถ้าไม่อร่อยนะไม่คิดตังค์เลย นี่แอมก็เลยเดินเข้ามาเลยนี่เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง คือเนื้อมันจะคล้ายๆไก่บ้าน แต่ว่ามันจะไม่ได้เหนียวขนาดนั้น มันก็นุ่มนะคะ แล้วก็หนังเขาก็จะคือแบบไม่ได้เละ คือแบบ ถ้าคนที่ชอบ มันเหมือนไก่ผสมระหว่าง
ไก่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 
ไก่ทั่วไปอะค่ะกับไก่บ้าน เราก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ อร่อยมาก คือที่เนี่ยแต่ละร้านอะเขาจะมีเอกลักษณ์ก็คือบางร้านเขาอาจจะเป็นน้ำจิ้มที่เหมือนข้าวมันไก่ แล้วก็บางร้านเขาอาจจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ แต่แอมมาลองทั้งสองแบบแล้วก็คือชอบหมดเลยแหละ มาแล้วต้องลองนะคะ มาเบตงต้องลองไก่เบตงให้ได้ค่ะ ไม่งั้นอะเหมือนมาไม่ถึงนะตัวเอง เมนูต่อไปนะคะ อันเนี้ยที่เนี่ยเขาจะเรียกว่าปลาน้ำไหล ซึ่งก็เป็นปลานิลค่ะ เขาจะเลี้ยงในน้ำไหลน้ำธรรมชาตินะ น่ากินใช่ปะแหมเดี๋ยวแอมลองให้ น้ำยำเขาจะแบบ ไม่จี๊ดจ๊าดแต่ว่าเผ็ดเปรี้ยวครบดูแน่นมากเมื่อกี้ทอดว่าแน่นแล้วนะ เดี๋ยวเรากินแบบนึ่งซีอิ๊วกัน อร่อยค่ะแนะนำเลย ก็คือ เด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานได้ค่ะเมนูนี้ และเมื่อเรามาถึงถิ่นใต้แล้วเมืองปักใต้ของเรานะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสตอ อยากกินนะ ต้องลองแต่ว่าแอมขอลองก่อนแล้วกัน นี่ เป็นสตอผัดกุ้ง สตอมันจะต้องมีกลิ่น มันก็ไม่มีนะตัวเองมันก็เหมือนแบบกลิ่นอ่อนกว่าชะอมอีกอะ อร่อยมันผักน้ำแล้วก็ผักกูดนะ แต่วันนี้แอมอะเลือกเป็นผักกูดมาให้ทุกคนชิม นี่เขาจะผัดใส่กุ้งแห้งนะ นัวเขาเรียกอะไรอะภาษาอีสานเรียกนัว แต่ภาษาใต้แอมก็ไม่รู้นะ และอีกหนึ่งเมนูอันเนี้ยแอมแบบ request เองเลย คือผัดหมี่ ที่จริงอะผัดหมี่มันต้องกินกับตะเกียบนะ แต่ว่า เนี่ยแอมอะเสียสละมากเลยไม่กินกับตะเกียบนะ อันเนี้ยไม่เผ็ดกินได้เรื่อยๆ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกได้ แต่แอมว่ารสเนี้ยกลมกล่อมแล้วอร่อยแล้ว เรามาเจอเจ้าของร้านกันดีกว่า นี่ เดี๋ยวขอเชิญพี่เจ้าของร้านเลยค่ะ อันนี้
พี่วรภาค่ะ
อ๋อ พี่วัลภานะคะ
ค่ะ
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะคะ ไม่อร่อยไม่คิดเงินนี่เห็นไหม
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
พี่เขามั่นใจมาก แต่ก็อร่อยจริงๆค่ะ อ๋อ หาง่ายนะคะ ก็คือทุกคนอาจจะ เช็คอินนะคะ มาที่โรงแรมสีเบตงก็ได้นะคะ แล้วก็ร้านพี่เขาเนี่ยจะอยู่ฝั่งตรงข้ามโรงแรมนะคะ เยื้องๆมาทางซ้ายนิดนึงนะคะ ชื่อ
ไทยเบตง
ร้านคนไทยเบตงนะคะ ก็คือมาทานได้เลยอร่อยมาก พี่เขาการันตีเลยว่าไม่อร่อยไม่คิดเงินเลยค่ะ ค่ะและเราก็มาถึงชายแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศมาเลเซียนะคะ ข้างหลังมีแอมนะคะ ก็คือรัฐเปรักของประเทศมาเลเซียนะคะ แล้วก็ณจุดนี้ก็คือสุดชายแดนใต้สยามของเรานะคะ อันนี้นะคะจะเป็นป้ายของระหว่างมาเลเซียไทยแลนด์นะคะ เป็นป้ายของรัฐเปรักแล้วก็ไทยแลนด์นะคะ เป็นสุดใต้สยามแดนเบตงของเรานะคะ ถ้าใครมานะคะ อย่าลืมแวะมาเช็คอินกันที่นี่นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดที่พี่ตูนนะคะ ได้มาสตาร์ทโครงการ9คนละ9นะคะ ของเมืองเบตงของเรานะคะ เป็นก้าวแรกของโครงการนี้เลยค่ะณจุดนี้เลย ส่วนตรงนี้นะคะก็คือเป็นทางที่เราทะลุออกมาจากอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์นะคะ ค่ะและเราก็มาถึง เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะที่แห่งนี้นะคะเป็นที่ที่เก่าแก่แล้วก็โบราณที่สุดนะคะ100 กว่าปีแล้วนะคะ ที่นี่ ชาวเบตงนะคะ ก็จะมาขอพรกันที่นี่นะคะ แล้ว ของที่นี่นะคะเราจะมี เป็นกระดาษเงินกระดาษทองนะคะ ที่พับเป็นรูปเรือนะคะ เพื่อเสริมสร้างสิริมงคล เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านนะคะทำอะไรกิจการไหลลื่นราบรื่นนะคะ ถ้าใครแวะมาที่เบตงอย่าลืมมาสักการะเจ้าแม่กวนอิมแห่งนี้นะคะ ค่ะและจุดนี้นะคะเป็นวัดพุทธาธิวาสนะคะ และขณะนี้นะคะ แอมยืนอยู่กับ รอยพระพุทธบาทนะคะ เป็นรอยพระพุทธบาทจำลองนะคะของวัดแห่งนี้นะคะ แล้วก็เมื่อกี้นะคะมีคุณป้าแอบมากระซิบว่าปีนี้นะคะ ถ้าเราอยากดวงดีนะคะ เป็นปีของพระราหูนะคะ ให้เรา ถวายเงินนะคะ 12 บาทค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะคะ เป็นพระสำริดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ อยากให้ทุกคนมาแล้วก็มาสักการะนะคะ มากราบไหว้ขอพรนะคะ ที่นี่เลยค่ะ สุดยอดของพระพุทธสำริดนะคะ ซึ่งเป็นพระที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยของเราเลย ที่นี่คืออุโมงค์ปิยมิตรค่ะ แอมแอบไปกินข้าว <laughs> แอมก็เลยมาสายนิดนึงนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะเป็นทางเข้าอุโมงค์ปิยมิตรนะคะ อุโมงค์นี้นะคะเป็นการสู้รบของทหารไทยกับคอมมิวนิสต์นะคะ เป็นอุโมงค์ที่สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2520 นะคะ เป็นที่กบดานของทหารนะคะ เพื่อเอาไว้สู้รบกับพันธมิตรต่างๆนะคะ อุโมงค์นี้นะคะมีความยาวประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ใช้คนขุด 50-60 คนนะคะ ใช้เวลาขุดที่ 3 เดือนค่ะ ระยะทาง 1 กิโลเมตรค่ะ ทางลงแล้วตัวเอง หลังจากที่เดินมาเป็นกิโล ต้นไม้นะคะเป็นลูกขะนะคะ ต้นไม้ต้นนี้นะคะ ถือว่าเป็นสมบัติของชาติเราเลยนะคะ เป็นต้นไทรที่แบบสูงมากแล้วก็เก่าโบราณเป็นร้อยๆปีเลยนะคะ ถ้าใครมาที่อุโมงค์ปิยมิตรแห่งนี้นะคะ อย่าลืมเดินมาให้ถึงจุดนี้นะคะ แล้วก็มาเช็คอินกันที่นี่เลย สวนหมื่นบุปผานะคะ เป็นสวนดอกไม้เมืองหนาวนะคะ ที่สวยสดใสงดงามหมดเลยค่ะเนี่ยนะคะ เราลองไปดูกันนะคะ มีต้นไม้มีดอกไม้อะไรให้เราชมแบบสีสันสดใสเลยค่ะ ลาท่านผู้ชมทุกๆคนนะคะ ไปจากทริปนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปไหนกันนะคะ เราค่อยติดตามแอมอีกทีเนาะอย่าลืมนะคะ เที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้นะคะ กับมีแอมพาเพลินนะคะ เที่ยวเพลินใจกินเพลินพุงกับมีแอมค่ะทริปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ